นี่ทำอะไรนะออมสิน
ช็อกโกแลตให้มันลงมันจะแบบไม่ทำให้
อือหือข้นขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
หมุนหมุน
แล้วออมตังทำอะไรเนี่ยซื้ออะไรมา
อ่านี่
บอกว่าให้ไปซื้อกระดานมันเล็กไม่เอาแล้วอย่ามาร้องไห้นะ
ซื้อของเล่นแล้วเงินที่ไหนซื้อออมตัง
เงินตัวเอง
เงินเหลือเยอะหรือเปล่า
ก็ไม่บอกจะบอกบอกก่อนเหรอ
อืมพอแล้วมั้ง ใช่หรือยัง หมดหรือยัง นี่ออมสินไม่แกะอะไรเลยเหรอให้แม่แกะอย่างเดียวเลยเหรอออมสินฮะ
มันเป็นเลม
มาเชลโล่ใส่
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
เอาอันนี้ใส่ลงไปเลย
ผงร้อนใช่ไหม
ใส่ลงไปทั้งถุงเลยไม่ต้องแกะ
อืม
เอาไว้เติมน้ำ
เติมน้ำ
ใส่แค่นี้
อืม ใส่เยอะป่ะ หกป่ะ อืมรอเริ่มร้อนยัง
นี่ไงฟังเสียง
ออมสินนี่มันเดือดแล้วปุดๆแล้วเนี่ย
มันมีควันออกมา
โอ้ร้อนละร้อนละอยู่ใกล้ๆนี่ร้อนละนี่มีควันด้วย
อย่า
ร้อน
เสียเลย
อยู่ใกล้ๆร้อนแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าร้อนเหรอออมสิน
ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันร้อนตอนแรกนึกว่าควันออกมาหายไปไหน
มือโดนยังนะออมสิน อ่ะชิมดูสิออมสินอร่อยไหม
ระวังร้อนเป่าด้วยนะ
อ่ะจุ่ม
จุ่มสิจุ่มช็อกโกแลตสิ
จิ้มแล้วก็จุ่มแล้วก็จุ่มแล้วก็จิ้มจิ้มแล้วก็จุ่มแล้วก็จุ่มแล้วก็จิ้มค่ะ ใช่ไหมออมตังอร่อยไหมคะ
เอาเคลือบไปสิ
ไว้
กินเลยอ้ำก่อนคำแรกอ้ำ
ช็อกโกแลตร้อนไหม
อ้ำอร่อยไหมออมตัง
กินได้เลยเหรอ
อืมดิเชียมอ่าออมสินชิมดิอร่อยไหม โอ้โห หวานเจี๊ยบ อืมจุ่ม อืม อืมจุ่ม
ทำแบบนี้แหละ
อืม อืม อืม
แล้วเราแหละก็เห็น
อืมดีมาก มีเสียงเราได้ยินไหมเนี่ยฟู่ฟู่
มันมีอันนั้นด้วย
มีควันขึ้นมามันร้อนไง
ก็รอมันแห้ง
อืม อืม อร่อยไหมน้ำตาล อืม อืม โหออมสินใส่ซะทั่วเลยเหรอ
รอให้มันแห้ง
อืมขึ้นมาสูงๆเลยแล้วก็เป่าด้วยให้มันแห้งเป่า ฟู่ ฟู่อย่างเงี้ยเออ จะแห้งยัง <laughs> ร้อนไหม
ยังไม่แห้ง
ยังไม่แห้งเลย
แต่แล้วก็มันมีบับเบิ้ลขึ้นมา
อืม
ไฮโยเยลลี่ขนมยูทูบเบอร์มี
อันไหนเอาเยลลี่อันไหนเยลลี่มาไหน
มีทุกสาขาที่ซีเจและอันนี้ก็เยลลี่นี่
เยลลี่อันไหนอ๋ออันนี้เยลลี่อ๋อจุ่มกินได้
เนี่ยอร่อยไฮโยเยลลี่อร่อยขนมยูทูบเบอร์เบลมันจะมี
ลองเอาอย่างอื่นมาจุ่มได้ไหมอย่างเช่น ขนมปัง
มีสองสี
อืม
ดู
อืมจุ่ม อ๋อ
อร่อย สีเหลือง สีแดง
อืม
อร่อย
ลองแพนเค้กจุ่มดิ
เขา ไม่อยากจะใส่แม่
อืม ระวังโดนมือด้วยนะออมสิน
แพนเค้ก
อืม
อร่อย
อืม
อืมคือความเปรี้ยวอร่อยอะ
อืมไปกินกันต่อบ๊ายบุย ตังทำอะไรอ๋อ
ร้อน
อืมออมสินทำเป็นเบอร์เกอร์เหรอ
ร้อนหมดเลยทอดหมด เอาให้ร้อน
ไหนดูดิเบอร์เกอร์เหรอ
ร้อนหมดเลย
เบอร์เกอร์ fondue เหรอ
ร้อนเอาเอา ร้อนมากอะ
วางไว้ก่อนแล้วก็ตักขึ้นมาเสีย ดูเบอร์เกอร์ fondue เหรอออมสิน
ไม่
อืมกินดูดิอ้ำมาดิ อืม
อร่อย อืม ใช่ข้างใน
อืม อืม
ไม่อร่อย
แน่อร่อย